ติดตาม RAMA Channel สถานีเพื่อสุขภาพอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อที่ไม่พลาดสาระดีๆจาก RAMA Channel ครบพร้อมข้อมูลเรื่องการแพทย์นะครับ
อย่าเพิ่งกลัวถ้าติดโควิดแล้วไม่มีเตียง สวัสดีค่ะ วันนี้ RAMA Channel จะมาพูดถึงการแยกกักตัวที่บ้านหรือ Home Isolation กันค่ะ Home Isolation ก็คือการรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อ COVID-19 ที่บ้านนะคะ โดยเป็นการแยกกักตัวผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อยหรือไม่มีอาการเลยนะคะ อยู่ที่บ้าน แต่เราจะให้การดูแลเสมือนกับอยู่ที่โรงพยาบาล จะมีคุณหมอและคุณพยาบาลคอยติดตามอาการอย่างใกล้ชิดค่ะ เนื่องจากตอนนี้มีผู้ป่วยที่ติดเชื้อ COVID-19 จำนวนมากนะคะ ทำให้ปริมาณเตียงที่อยู่ในโรงพยาบาลไม่เพียงพอที่จะรองรับผู้ป่วย จึงเกิดโครงการ Home Isolation เพื่อรองรับเคสที่อาการไม่หนักนะคะ ให้ดูแลรักษาตัวอยู่ที่บ้านได้ เราจะได้เปิดพื้นที่ที่โรงพยาบาลให้กับเคสที่มีอาการหนักได้เข้ารักษาอย่างเหมาะสมต่อไปค่ะ
ผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด จะได้รับการดูแลที่ Home Isolation นะครับ จะได้รับเป็นถุงที่จะเป็นชุดอุปกรณ์นะครับ จะประกอบไปด้วยปรอทวัดไข้นะครับ เครื่องวัดระดับออกซิเจนในเลือดที่ปลายนิ้วนะครับ แล้วเราก็จะมีชุดยาที่เป็นยาพื้นฐานนะครับ เช่นยาลดไข้ ยาลดน้ำมูก ยาแก้ไอนะครับ มีเกลือแร่สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการท้องเสียเป็นต้นนะครับ แล้วก็ในถุงอุปกรณ์เนี่ยจะมีคู่มือคำแนะนำ จะมี QR code ที่ให้ผู้ป่วยเนี่ยได้สแกน เพื่อมีช่องทางในการติดต่อสื่อสารกับทีมแพทย์และทีมพยาบาล ซึ่งเราจะมีทีมแพทย์และทีมพยาบาลนะครับดูแลตลอด 24 ชั่วโมงจะมีการใช้โทรศัพท์เพื่อพูดคุยสื่อสาร สอบถามอาการวันละ 2 รอบนะครับ สำหรับผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงสูงนะครับ เช่นมีอายุเกิน 60 ปี หรือมีโรคประจำตัวร่วมนะครับ เช่นโรคเบาหวาน โรคอ้วน ทางทีมแพทย์เราจะมีการพิจารณานะครับในการสั่งจ่ายยาฟาวิพิลาเวียนะครับ แล้วก็ส่งไปที่บ้านเพื่อให้ผู้ป่วยเนี่ยรับประทานยา ซึ่งเราก็คิดว่ามันจะช่วยในเรื่องของการลดความรุนแรง หรือลดอาการที่มีโอกาสจะเป็นมากขึ้นในกลุ่มเสี่ยงสูงครับ การปฏิบัติตัวของผู้ป่วยที่อยู่ Home Isolation นะครับ สิ่งสำคัญก็คือผู้ป่วยเนี่ยต้องกักตัวเองอยู่ในบ้าน หลีกเลี่ยงการพบปะกับผู้คนอื่นนะครับ หรือถ้าเกิดมีญาติจะมาเยี่ยมมาหาเนี่ยก็ต้องปฏิเสธไม่ให้มาเยี่ยมในช่วงที่เรากักตัวอยู่นะครับ เป็นระยะเวลาอย่างน้อย 14 วัน ถ้าเกิดในบ้านนะครับมีสมาชิกอยู่กันหลายคนเนี่ยก็ควรจะอยู่ในอาศัยเป็นห้องแยกนะครับ มีห้องนอนที่แยกจากกัน แล้วก็ถ้าเกิดต้องพบปะกันก็ควรเว้นระยะห่างกันอย่างน้อย 2 เมตร เวลารับประทานอาหารก็ควรจะรับประทานอาหารแยกกัน แล้วก็เวลาใช้ห้องน้ำนะครับ ก็อาจจะใช้ห้องน้ำเป็นคนสุดท้าย แล้วก็มีการทำความสะอาดอย่างเหมาะสมนะครับ ผู้ป่วยที่รักษาตัวเองอยู่ที่บ้านนะครับ มีสิ่งสำคัญในการติดตามอาการของตัวเอง ข้อ 1 ต้องมีการวัดอุณหภูมิตัวเอง แล้วก็โดยใช้ประหลอดวัดไข้เพื่อติดตาม ถ้าเกิดระดับของอุณหภูมิเนี่ยสูงกว่า 38.5 องศา ทางทีมแพทย์เนี่ยจะมีการพิจารณาติดตามอาการ รวมทั้งอาจจะประสานในการส่งต่อผู้ป่วย เพื่อให้ได้รับการรักษาที่เหมาะสมนะครับ ข้อ 2 ครับ ต้องใช้เครื่องวัดระดับออกซิเจนในเลือดปลายนิ้วนะครับ แล้วก็ส่งติดตามอาการกับแพทย์วันละ 2 รอบเช่นกันนะครับ ข้อที่ 3 ผู้ป่วยจะต้องรู้จักประเมินอาการตัวเอง เช่น ถ้าเกิดมีอาการเหนื่อยหอบมากขึ้น มีอาการไอมากขึ้น ตรงนี้ก็จะต้องสื่อสารกับทีมแพทย์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ทีมให้บริการดูแลสุขภาพผู้ป่วยที่บ้านทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะให้การดูแลสุขภาพผู้ป่วยอย่างดีที่สุดครับ